จะชู้ไหมหนุ่มๆเจ้าชู้ไหม
มันก็เคยมีนะแต่มันก็ต้องเลิกเพราะเรารักเมียเราไง ลงไปแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่แป๊บแล้ว
แล้วก็กลับมา
ซื้อบ้านซื้อรถให้ขนาดนี้ไม่แป๊บแล้ว
หน้าตากูไม่ดีกูต้องซื้อให้ที่ เออ
เราพวกเราต้องหมดกับผู้หญิง
เฮ้ย มีเรื่องอะไรที่เราผิดอ่ะขอโทษเลยขอโทษหมดเลย
เฮ้ยไอ้ชาติฉันขอโทษแกเว้ย ฉันยังรักแกเหมือนเดิม พูดบ้าๆคือกูรักมึง ไอ้ชาติ
เมียเมียผมหายลุง
อ้าว
อ้าวแล้ว เมียคนไหนอ่ะ
มึงมึงชอบเล่นมาให้กูต่อ
มันไม่ใช่เล่นต่อก็ถามว่าเมียคนไหน
ผมมีเมียคนเดียว
เฮ้ยอะไรวะ
มันรู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่คุยด้วยแล้ว
เออ
ตอบไม่ตรง
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่เมียคนไหน
เมียเป็นผู้คุมด้วยกันนี่แหละ
คนไหนแก
คนเดียวมีเมียอยู่คนเดียวมีลูกกันสองคน
ก็คุยคนเดียวเลยงั้นน่ะ
เออไม่เอา
ถ้าจะคุยก็ต้องคุยความจริง
เมียชิมด
ไม่ได้คุยคนนั้น
เฮ้ย
คนนี้มาที่เสือหวนน่ะ
ถาม ไปเราไปกัน
เฮ้ยยังนี่ จะรีบไปไหนนะการคุยกันถูกคอ
ถ้าลุงสองคนไปตามหาเมียฉันฉันจะปล่อยก่อนเวลาด้วยปกติไอ้พวกพวกลุงติดเจ็ดวันนะอบรมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวแกไปก่อนนำหน้าไปเดี๋ยวฉันจะคุยปรึกษากันหน่อย
อ่ะปรึกษากันเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปเจอกันสตาร์ทรถรอนะ
ได้ ได้ได้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เมียเขาคนไหนวะ มันก็เยอะเหลือเกินเนี่ย
ว่า มึงคุยไปหาเมียกูเรื่องไปหาเมียกูดีกว่า
ก็นี่ไง
ไม่ไอ้เรื่องเมียกูคนไหนไม่ต้องพูดพูดว่าไปหาเมีย
เฮ้ยมันต้องจับประเด็นให้ได้
เออต้องมีเป้าหมายดิ
เออ
ไปสตาร์ทรถรอก่อนเลย
ไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ผิดจับผิดตัว
ถ้าถ้าเชียงรายไม่ใช่ เพราะเพราะบ้านนี้ยอมรับแล้ว
เจ๊จู
แก้ว
นิ้ง
เก้า มีคนมีคนนึง อ้อย
ว่า
ไม่มีอ่ะ
เทปเนี้ยกูต้องไปต่างจังหวัดยาวเลย
ลุง
เจ๊จู
ไม่ใช่
ใครเนี่ย นิ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แก้วจะอิงจะอิง
เองอ่ะ
ชื่ออะไรแน่เนี่ย
จะอิง
เองค่ะ
ใช่ป่ะ
จะอิงจะอิง
นี่เหรอ
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ช่วยนะ
สำหรับ แก ได้เมียคืนแล้ว
ขอบคุณ
ไปพาเมียกลับบ้าน
ลุงโลดไป
พาเมียกลับบ้าน
แล้วอย่าทะเลทลายอีกอ่ะเมียก็ดีขนาดนี้
มึงพูดกับใคร คนที่มึงควรจะพูด
เขาดีกับฉันเหรอ
กลับบ้านเนี่ยคุยกับมันเนี่ย
บอกเขาด้วยให้เขากลับบ้านตรงเวลาหน่อย
เฮ้ยไม่บอกแล้วบอกพี่มึงอะ